สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็ NingBrevik lifestyle in Norway ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องออกไปยามกุ้งล็อบสเตอร์อีกค่ะ อากาศก็พอไคนี่ค่ะพี่น้องฝนก็รินโปรยๆไปเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้สิได้กุ้งล็อบสเตอร์จักโตบ่เนาะค่ะเนาะหลังจากที่บ่ได้ออกไปนำพ่อใหญ่หลายมื้อค่ะ เพราะว่าทำงานหลายค่ะช่วงนี้ ไปเลยค่ะ รอบแรกดึงขึ้นมาก็มีแต่ปูค่ะ รอบต่อมามีทั้งปูทั้งกุ้งล็อบสเตอร์ค่ะ
Forsiktig. Skal helst aldri ta den i klørne.
เราสิจับกุ้งล็อบสเตอร์แต่ละเทื่อเราก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่าก้ามมันจะหนีบมือเอาเนาะค่ะเนาะ รอบนี้ก็มีกุ้งล็อบสเตอร์ติดขึ้นมานำค่ะ พร้อมปูหลายตัวเลยค่ะ รอบอันใดที่เราดึงขึ้นมามีกุ้งล็อบสเตอร์ติดขึ้นมาก็ดีใจค่ะ หายเหนื่อย มีกำลังใจที่สิตกต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นหงส์หรือว่าภาษานอร์เวย์เขาเอิ้นว่าซาวนาเนาะค่ะ ถ้าเขาได้จับคู่กันแล้ว เขาสิอยู่นำกันจนว่าตายหนีปะกันเลยค่ะ ทุกครั้งหรือทุกเทื่อที่ออกไปยามกุ้งล็อบสเตอร์ เฮาก็สิได้ปูติดมาในรอบหลายค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเลยค่ะว่าข้อยเฮ็ดจั่งใดกับปูที่ได้มาค่ะ นี่ก็เป็นปูที่ผ่านการต้ม 20 นาทีแล้วค่ะ เฮาก็สิมาแกะเนาะค่ะเนาะ แกะเอาเนื้อไว้ใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินยามบ่มีค่ะพี่น้อง เฮาก็สิมาแกะแยกไข่กับมันปูออกต่างหากค่ะ เฮาก็สิเอาไข่กับมันปูที่เฮาแกะไว้แล้ว ไปเคี่ยวผสมกันกับเครื่องปรุงรสค่ะพี่น้อง ไข่กับมันปูนี่กินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บค่ะ ส่วนขากับก้ามปูเฮาก็สิมาทุบแล้วก็แกะเอาเนื้อค่ะ แกะเนื้อปูก็เป็นงานที่ใช้เวลาแล้วก็เมื่อยอยู่ค่ะ แต่ก็ดีอยู่ค่ะที่มีปูมาให้แกะเอาไว้ถ้ากินหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ พอเฮ็ดไว้เราก็เฮ็ดไว้ค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อปูที่เราแกะไว้แล้วค่ะ ส่วนกล้ามเราก็สิแยกออกไว้ ส่วนเนื้อเราก็แบ่งใส่ถุงน้อยๆแช่แข็งไว้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอ NingBrevik lifestyle in Norway เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ